มีหลายคนถามน้าสืบว่าอยากเข้าวงการต้องทำยังไง วันนี้น้าสืบจึงทำคลิปวันนี้ ก่อนอื่นเลย ถามตัวเองก่อนนะครับ ก่อนเข้าวงการนะ ว่าอยากเข้ามาทำอะไร จะมาเป็นทีมงาน หรือจะมาเป็นนักแสดง หรือจะไปเป็นผู้กำกับ หรือจะเข้ามาเพื่อความเท่ หรือจะเข้ามาเพื่อเอาเงิน เอานั่นเอานี่ ให้ชัดเจนก่อนนะครับ เพราะอะไรฮะ มันไม่ง่ายครับ มันไม่ง่าย และมันไม่ยั่งยืน ถ้าเกิดไม่เคลียร์ไม่ชัด นั้น ถ้าเป็นทีมงานต้องทำยังไงครับ ก็ต้อง ก็ต้องมีทักษะถูกต้องไหม เพราะทีมงานมันคือต้องมีตำแหน่งต่างๆใช่ไหมฮะ ตำแหน่งเขียนบท ตำแหน่งจัดแสง ตำแหน่งถ่ายภาพ ตำแหน่งทำคลิป ตำแหน่งทำเสื้อผ้า ตำแหน่งแต่งหน้าทำผม ตำแหน่งทำ prop ทำ art ตำแหน่งทำ continue ทำผู้ช่วยผู้กำกับ โปรดิวเซอร์ จัดประสานงานสารพัดสารเพทำอาหารเสิร์ฟน้ำ มีทุกตำแหน่งเลย เยอะมากประมาณ สี่สิบ ตำแหน่งในวงการหนังในกองถ่ายกองถ่ายหนึ่งอะนะครับ ทีนี้แต่ละตำแหน่งก็ต้องมีความชำนาญถูกต้องไหมฮะ ต้องมีทักษะความชำนาญ ความชำนาญคือทักษะ ทักษะผสมจรรยาบรรณ ผสมนิสัย ผสมต่างๆนานานะครับ ความรักต่างๆ ความใส่ใจการเรียนรู้ เห็นไหม นั้นถ้าจะเป็นทีมงานต้องตอบคำถามตัวเองก่อน ว่าตัวเองรักจริงหรือเปล่า ตัวเองมีทักษะไหม แต่ถ้าจะเป็นนักแสดงต้องทำไง ก็ ก็ไม่ยากนะครับ นักแสดงก็ต้อง ก็ต้องรักก่อนใช่ไหม ก็ต้องรัก เมื่อความได้ความรักจะผลักดันเราเข้าไป แต่รักไม่พอนะ จำเป็นต้องมีความมุ่งมั่นนะ มีความบ้าบิ่น มีความพยายามอุตสาหะวิริยะ คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาใช้คำนี้นะ ธรรมะ ธรรมะอิทธิบาทสี่นะครับ ต้องมีความขยัน และต้องมีความรู้ว่าที่สำคัญสุดต้องมีความรู้ และสืบเคยทำคลิปไปแล้ว ถ้าไม่มีความรู้เอาตัวรอดยากในวงการการแสดงอะ ว่ามันโจทย์มันสารพัดถูกต้องไหมที่เคยคุยกันไว้แล้ว เอาละ แล้วถ้าเกิดมาทำเพื่อเท่นะครับ ถ้าเกิดจะเข้ามาวงการเพื่อเท่แล้ว ก็อย่าเข้าดีกว่า เพราะอะไร เพราะวงการไม่เท่หรอก วงการมันหนักมันเหนื่อย มันทำงานยิ่งกว่ากรรมกร แล้วว่าวงการมันเป็นเต็มไปด้วยสิงเสือสิงกระทิงแรด เข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่มั่นคงไม่แกร่งพอเราอยู่ลำบากนะ ถ้าไม่จริง ถ้ารู้ไม่จริง ถ้าไม่แน่จริง และนิสัยไม่ดีจริง ไม่รับผิดชอบจริง ไม่แข็งแกร่งจริง ไม่อดทนจริง อยู่ยากนะครับ มันไม่เท่ครับ